มาครับมาครับ ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกสปันเพื่อนๆพี่ๆขึ้นมาเลยครับ เสียงน้ำเสียงนกเสียงธรรมชาตินกร้องเพื่อนๆพี่ๆชั้นหนึ่งครับเพื่อนๆพี่ๆชั้นหนึ่งของน้ำตกสปันนะครับ มาครับมาครับมาครับเพื่อนๆพี่ๆชั้นสองของน้ำตกสปันครับมากันต่อครับ เดินตามมาเลยเพื่อนๆพี่ๆตามมาเลยครับ ชั้นที่สองครับน้ำตกสปันครับ มีสะพาน ทอดยาว ยาวไปครับเพื่อนๆยาวไปชั้นสามของน้ำตกสปันครับตามมาตามมาเพื่อนๆพี่ๆยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งเย็นอากาศยิ่งดีนะครับ ครับเราถึงจุดหมายแล้วครับ ชั้นที่3ของน้ำตกสปันเพื่อนๆพี่ๆสวยงามมากๆครับเพื่อนๆพี่ๆจากสวรรค์ชั้น3ชั้น4ชั้น5เลยนะครับอากาศก็ดีนะบรรยากาศดีมากเพื่อนๆพี่ๆน้ำตกสปันครับชั้น3